สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับพลอยอีกแล้วนะคะ วันนี้พลอยจะพาคุณลูกค้านะคะ มาพบกับรถ City Car ค่ะ วันนี้ขอนำเสนอเป็นรถ Honda เลยนะคะ Honda City Car คันนี้นะคะ จะเป็นปี สองพันสิบหก ค่ะ เป็นเครื่อง หนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ สามารถออกรถคันนี้ได้ในราคาเพียงแค่ สี่พัน บาทเท่านั้นค่ะ ยังไงวันนี้เดี๋ยวพลอยจะพาคุณลูกค้าไปชมทั้งภายนอกและภายในของ Honda ตัวนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะคุณลูกค้าสำหรับ Honda City คันนี้นะคะ ยังไงถ้าลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจรถ Honda City คันนี้นะคะ สามารถแวะมาดูได้ที่ศูนย์ บี เอ็ม Bypass นะคะ ชั้นสองค่ะ ของพลอยนี่จะอยู่ในฝ่ายมือสองนะคะ เดี๋ยวลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ แวะมาดูรถจริงได้ค่ะ เดี๋ยวพลอยจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ ยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะพลอยจะพาคุณลูกค้าไปชมรถคันไหนยี่ห้อไหนยังไงฝากติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ